มาดูในเรื่องของการถ่ายโอนภารกิจของสถานีอนามัยนะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและสถานีอนามัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ พร้อมถ่ายโอนภารกิจไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้ว 23 แห่ง ด้านอบจ.สงขลานะคะ พร้อมขับเคลื่อนระบบพัฒนาบริการสุขภาพในระดับปฐมภูมิค่ะ วันนี้อาสาสมัครสาธารณสุขนะคะ รวมทั้งบุคลากรและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ของจังหวัดสงขลากว่า 200 คน ร่วมประชุมการพัฒนาระบบบริการสุขภาพในระดับปฐมภูมิ เพื่อเตรียมความพร้อมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การถ่ายโอนภารกิจสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา ณ อุมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยมีนายไพเจนมากสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธี
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่าจากแผนปฏิบัติการกำหนดขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับที่ 2 พ.ศ. 2551 ครับกำหนดให้สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขถ่ายโอนสถานีอนามัยหรือหน่วยบริการปฐมภูมิให้แก่องค์กรปกครองส่วนขอไปครับให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดในระยะสุดท้ายของแผนโดยในปีงบประมาณ 2566 จังหวัดสงขลามีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 23 แห่งและบุคลากรสมัครใจถ่ายโอนมายังอบจ.สงขลาแล้วจำนวน 175 คนครับ
ดังนั้นนะคะเพื่อเป็นการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพการบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาให้รองรับภารกิจดังกล่าว จึงได้มีการประชุมดังกล่าวขึ้นนะคะเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง และเพื่อให้การดำเนินการถ่ายโอนภารกิจสถานีอนามัย และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตอบสนองความต้องการด้านสุขภาพของประชาชนในท้องถิ่นได้อย่างแท้จริง
เรียกอะไรนะ เพราะแผนนี้ไปภาคปฏิบัติมันต้องมีค่าใช้จ่ายมีงบประมาณ
ไม่รู้ตัวไหนต้อง
ครับนั่นนะ
เป็นแผนส่วนของกระบวนการมีส่วนร่วม
แต่มันมีกี่เรากำหนดมันมี คือหลังจากทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 23 แห่งในพื้นที่จังหวัดสงขลาจาก 176 แห่งนะครับได้ ถ่ายโอนมาอยู่กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะวันนี้ก็ทางกองสาธารณสุขขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้เชิญเจ้าหน้าที่ตาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้ง 23 แห่งพร้อมด้วยอสม.นะครับมาประชุมเพื่อที่จะร่วมจัดทำแผนปฏิบัติการที่จะดำเนินการในตั้งแต่ต้นปีงบประมาณนะครับตรงนี้เราต้องมา ทำความหนึ่งทำความเข้าใจนะครับในภารกิจ2ก็จัดทำแผนร่วมกันโดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากทางม.ราชภัฏสงขลาและก็วิทยากรจากทางของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลามาร่วมให้ข้อคิดเห็นมาร่วมให้คำแนะนำในการจัดทำแผนเพื่อที่จะให้การเริ่มต้นปฏิบัติงานนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปเป็นไปอย่างราบรื่นมีประสิทธิภาพและก็ประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ